แต่ที่ยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับพ่อท่านตรงที่ว่าเออ ตอนนั้นแรงนะพ่อท่านแรงนะ ไม่ไม่มีพระพุทธรูป มาไม่ต้องมีหรอกพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นแค่อิฐหินดินปูน นะเป็นรูปสักการะอะไรต่างๆเนี่ย ไม่เอาเลยพุทธรูป เรื่องสวดมนต์ท่านก็ไม่ค่อยเอาเป็นหลักอะไร สวดแค่ประนามคาถาสวดแปลพอแค่เป็นพิธี นะเท่านั้นเอง ไม่เน้นเรื่องการสวดอะไรเท่าไหร่ อะไรบอกว่า แบบนี้มันไม่มีและจารีตประเพณีอะไรไม่เอาเลยเหรอหมดเลยเหรอ ไม่สำคัญเลยใช่ไหม ตอนแรกคิดอย่างนั้นนะ แต่มาคิดอีกทีจริงๆเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่สงสัยเลยแล้วก็เห็นด้วยกับพ่อท่านเลยเพราะว่าทุกวันนี้ พระพุทธรูปต่างๆนี่กลายเป็นสินค้าไปหมดเลย เฝือมันเลอะเทอะไปหมดละ นะปั้นพระพุทธรูปขายกันแล้วก็พาให้คนหลงไหล เป็นเครื่องรางของขลัง อะไรต่างๆอยู่ยงคงกระพัน มีพระแขวนคอแล้วยิงไม่เข้าฟันไม่ออกอะไร มีไปทางด้านของ เสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรไปทางนั้นเลย นะ แม้แต่การสวดมนต์เนี่ยอาตมาคิดว่าเอ๊ะสวดมนต์มันก็ดีนะมันก็สงบเย็นดีนะฟังสวดมนต์แล้วบางทีมันก็ดูซึ้งๆดีนะ นะ แต่เดี๋ยวนี้อาตมาเข้าใจแล้วโอ้จริงเนาะ นะ มีอาตมาไปได้มา paper หนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นของพ่อครูอะ ใช่อ่ะ พ่อครูบอกไว้ว่าอย่างเงี้ยนะ อาตมาขอ อาศัยที่พ่อครูเขียนมานะ นะ จะว่าแรงหรือไม่แรงลองฟังดูนะ พ่อท่านบอกว่า สงฆ์ยุคนี้เนี่ย ติดอยู่แค่สวดมนต์ทำพิธีกรรม นะ จริงไหม ทุกวัดเลยทั่วไปเลยพระวัดไหนบ้างไม่สวดมนต์ มีไหม สวดมนต์ทั้งนั้นเลย นะ แล้วมีแต่พิธีกรรมถ้าไม่สวดมนต์ไม่มีพิธีกรรมพระอยู่ไม่ได้อะวัดเจ๊งเลยไม่มีอะไรกินเลย เชื่อไหม ใช้อาศัยการสวดมนต์แล้วก็ทำพิธีกรรม นะ พ่อท่านบอก ติดอยู่แค่เนี้ย นะ ที่จริงไม่ใช่รักษาศาสนานะแต่เป็นการทำลายศาสนา โอ้โหพ่อท่านใช้คำนี้เลยนะ นะพระทุกวันนี้เอาแต่สวดมนต์แล้วก็ ทำแต่พิธีกรรม ที่จริงเป็นการทำลายศาสนา นะ แล้วจากนั้นพ่อท่านก็มาขยายความบอกว่า พระสงฆ์ที่ติดอยู่กับการสวดมนต์แล้วก็ทำพิธีกรรมนั่งหลับตา พระสงฆ์อยู่จะติดอยู่แต่แค่สวดมนต์ทำพิธีกรรมการสวดมนต์เนี่ย สมัยโบราณสมัยก่อนสมัยพุทธกาลหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย นะ เขาสวดมนต์เพื่ออะไรรู้ไหมสวดมนต์เพราะว่าสมัยนั้นมันไม่มีหนังสือ ไม่มีตัวหนังสือไม่มีการจารึกอะไรไว้ นะ ก็เลยต้องสวดเพื่อที่จะจำ นะจำพุทธบัญญัติจำไอ้ ภาษาอะไรต่างๆหลักธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยเพราะไม่ได้มีการจดบันทึกมันยังไม่มีตัวหนังสือใช่ไหมก็เลยต้องท่อง นะ ท่องจำเอาไว้สืบต่อๆกันมา ถ้าการสวดแบบเพื่อที่จะรักษาคำสอนไว้เนี่ยโอเคอันนี้ไม่ผิดนะไม่ผิดจำ ท่องเพื่อจะ สวดจำเอาไว้สืบต่อกันมานะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นละ ที่จะต้องมาจำท่องสืบต่อกันมาทุกวันนี้ ไม่สูญหายแล้วเพราะมีหนังสือนะพิมพ์โอ้โหพระไตรปิฎก มีเป็นตู้ๆเลยแล้วเอกสารหนังสือที่เขาเขียนเขียนกัน จึงไม่จำเป็นต้องมาท่องเพื่อสืบ นะ คำสอนที่เป็นภาษาคำอะไรต่างๆแล้วเนี่ย จึงไม่ได้จำเป็นต้องมา ใช้ นะด้วยการสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์ทุกวันนี้เลยกลายเป็นสวดเพื่ออะไร นะไม่ใช่สวดเพื่อรักษาศาสนา นะอย่างที่พ่อท่านบอกเป็นการสวด และทำลายศาสนาเพราะว่า นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกวันนี้ สวดเอาไปหากินแลกเงิน ฟังให้ดีนะ สวดเพื่อเอาไปหากินแลกเงิน จริงไหม จัดงานบุญที่ไหนเนี่ยนะ นิมนต์พระไปสวด พอสวดเสร็จแล้วอะไร ได้เงินใส่ซอง ถูกไหม กลับวัดมาทุกทุกทุกองค์เลย นะแทบจะทางนั้นเลยเพราะไป สวดแลกเงินหากิน นะเนี่ยใครจะปฏิเสธล่ะใครว่าไม่ไม่ใช่อ่ะ นะเอาเอาความจริงมาพูดกันนะไม่ใช่มา ถือโทษโกรธเคืองอะไรกันนะ มันเป็นอย่างนี้ไหมศาสนาพุทธถึงเสื่อมไง เสื่อมไปเรื่อยๆพระไม่รู้จักการปฏิบัติละ ยังไงถึงเรียกว่าปฏิบัติธรรมไม่รู้กิเลสเป็นไงไม่รู้อ่ะ ปฏิบัติธรรมยังไงตามหลักโพธิปักขิยธรรมสาม สามสิบเจ็ดรู้ไหมรู้เรื่องไหม โพชฌงค์เจ็ดมีอะไรมรรคแปดมีอะไรไม่มาพูดถึงเลยเรื่องราวเหล่านี้ โอ้โหมาถึงบอกโอ้ศาสนาเสื่อมไป มันเพราะอย่างนี้แหละเพราะไม่เอาหลักธรรมแท้ๆของพุทธเจ้ามาสอนมา ปฏิบัติมาถ่ายทอดเป็นความรู้กัน นะเอาแต่สวดมนต์แล้วก็ทำพิธีกรรม เก่งกันอยู่แค่นี้วัดวา นะพระพอมีกิเลสมากๆเข้าทนกิเลสไม่ไหวก็มีอาการอะไรต่างๆอย่างที่ปรากฏเป็นข่าว มันก็เป็นจะเป็นอย่างนี้นะก็ก็เสื่อม นะ หนึ่ง คุณสวดเอาไปหากินแลกเงินสอง สวดโชว์กัน นะมีการแข่งขันกันนะองค์ไหนสวดเสียงดีนะสวดมีอะไรแปลกๆมีนะมีการแข่งขันกันนะทางภาคเหนือเนี่ยมาเคยดูในคลิปในนั่น มีเยอะนะ
แกเป็น สี กษัตตราออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากพาราง
มานี่ก่อนเอามานี่ก่อน เอามานี่ก่อนลูก
เขาเดินด
เสร็จเขาหมดเลย
ง
องค์นู้นไม่ต้องไป
เออนัก
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้อง
เออนัก นัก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 
ยังมันคางเอ้ย เนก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  เนว่ามันคราลังอยู่คลื่นเคลเลงเออบังก็ลอยกิ้งกลมตามลมในคลื่นพามพาย จากตะโก เอ้ย
บางครั้งก็ สวด หลงเป็นภพชาติสวดเขาเรียกว่าให้ได้อานิสงส์เป็นไปสู่สวรรค์นิพพานสวดข้ามวันข้ามคืนนะ อะไรต่างๆเหล่านี้ นะก็ว่ากันไป กลายเป็นอย่างนั้นไปเลย นะ เพราะฉะนั้น พิธีกรรมทำแต่พิธีกรรมนอกจากสวดมนต์แล้ว นะก็มีพิธีกรรมต่างๆนะมีส่วนประกอบนะเป็นรูปแบบอย่างนั้นอย่างเงี้ย นี่คือกลายเป็นการหากินของพระของวัดทั่วๆไป นะ แทนที่จะมา รักษาธรรมวินัยหรือว่า สอนอะไรที่ไปสู่โลกุตตรธรรมอะไรไม่พูดถึงไม่มีหายาก ยิ่งในญี่ปุ่นเนี่ยเพราะนายกตัวอย่างญี่ปุ่น นะ ญี่ปุ่นนี่พระรวยมากเลยนะ นะฝากเงินไว้ในธนาคารเนี่ย ถ้าพระไปถอนเงินจากธนาคารธนาคารนั้นเจ๊งเลยละล้มเลยเพราะว่าโอ้เงินอยู่ในนั้นเยอะ นะแล้วก็มีมงมีเมีย แล้วพระญี่ปุ่นพระทั้งนั้นทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ เรียกว่าเจ้าพิธีการน่ะนะ อะไรอะไรก็ สวดมนต์เก่งพระญี่ปุ่นเนี่ย นะ แล้วก็ทำหน้าที่อย่างนี้แหละ เจ้าหน้าที่เป็นพิเจ้าพิธีการพิธีกรรมอะไรต่างๆนะ นี่คือ ความเป็นมาของศาสนา ทุกวันนี้นะ ทีนี้ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะ ทีนี้คนเริ่มเบื่อศาสนาเนี่ยนะ คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยพอมาเห็นการกระทำของพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ เนี่ยเป็นข่าวแต่ละวันเลย มีเจ้าหนุ่มคนหนึ่งนะเออเดี๋ยวเขามาเขียนบทบทความนี้มาว่าเออเข้าท่าดีนะ เออเขียนแล้วมาว่ามันสะท้อนอะไรให้เห็นหลายๆอย่าง อาตมาเอาไปโพสต์ลงทาง เฟซบุ๊ก โอ้โหคนคอมเมนต์กันมาเยอะเลยบอกเห็นด้วยเลยบอกนายดิฉันกำลังจะ เลิกกราบเลิกไหว้เลิกทำบุญกับพระแล้วเนี่ยพอมาอ่านในนี้เลยเออทำให้เข้าใจเข้าใจเพิ่มขึ้น นะเขาเขียนไว้ไงลองฟังดูไหม นะ อ่าสมมุติว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นะแต่มาสมมุติชื่อว่า เจ้าดอนกันแล้วกันนะ วันนี้เจ้าดอนมาแล้วไม่มานั่งฟังเขาคงจะไปทำธุระนะเด็กนักเรียนเรานะ นะ เจ้าดอนก็คุยกับหลวงปู่ไม่ใช่หลวงปู่อะไรนะหลวงปู่แสง <laughs> นะ หลวงปู่ครับ ผมจะขอนับถือแต่พระพุทธกับพระธรรมเท่านั้นนะนะ พระสงฆ์ทุกวันเนี้ย มีแต่เรื่องเสื่อมเสีย ผมว่าพระแท้ๆคงหมดไปแล้ว หมดไปจากพุทธศาสนามานานแล้ว นะ ต่อไปจะไม่นับถือละพระเนี่ยจะนับถือแค่พระพุทธกับพระธรรมนั่นแหละเออเด็กมันคิดอย่างนั้นเลยนะเด็กสมัยเนี้ย นะ หลวงปู่ว่าไงรู้ไหม อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าดอนเนี่ยจะไม่นับถือหลวงปู่ด้วยสิ เออหลวงปู่หัวไวเนาะ <laughs> เด็กบอกจะไม่นับถือพระแล้วนะหลวงปู่ก็เป็นพระใช่ไหมพระสงฆ์ด้วยนะ นะ เออ เจ้าดอนก็เออรีบรีบกลับทันทีเลยบอกเปล่าครับเปล่าครับ หลวงปู่ผมก็ยังคงเคารพศรัทธาหลวงปู่เหมือนเดิมแหละนะ เออเมื่อกี้พูดพลาดไปบอกแค่ไม่นับถือพระก็หลวงปู่ก็เป็นพระนะ เออหลวงปู่อ้าว ไหนว่านับไม่นับถือสงฆ์ไง นะ เออเจ้าดอนก็บอกก็เว้นหลวงปู่ไว้ไงครับถ้าเว้นหลวงปู่ก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่พระสงฆ์นะสินะก็ไหนว่าเว้นเนี่ยเว้นพระสงฆ์ไว้ไง นะ เออเจ้าดอนก็ทำหน้าเลิกลักแหละ นะ หลวงปู่ก็บอกว่าดอน เวลาเขาจะเอาทองคำเนี่ยนะ นะเขาจะต้องไปหาที่ไหน เจ้าดอนก็บอกว่าก็ไปขุดดินนะแล้วก็ล่อน นะแยกทองทองคำออกมาจากดินทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เหมืองทองใหญ่ๆนะชาวบ้านไปหาทองเนี่ยก็จะ ไปขุดตามแม่น้ำลำคลองอะไรแล้วก็ล่อนดินนะนะ หลวงปู่ก็บอกว่า ขณะที่ร่อนทองเนี่ยดินมากกว่าทองหรือทองมากกว่าดินล่ะ นะ โอ้แน่นอน นะดินมันต้องมากกว่าแน่นอนใช่ไหมโอ้ถ้าทองมากกว่าดินก็รวยอยู่นะ นะ ดินต้องมากกว่าแน่นอน นะ ทองคำมันมีแค่นิดเดียว หลวงปู่ก็บอกว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ พระสงฆ์ นะก็ล่อนมาจาก ลูกของชาวบ้าน นะ นะที่มาบวชบวชเนี่ยนะ ก็ล่อนมาจากนั่นแหละเพราะลูกชาวบ้านก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง พระสงฆ์ที่ไม่ไปเป็นที่พระสงฆ์เนี่ยไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็มาบวชกันเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีใครเป็นพระอรหันต์แล้วถึงมาบวชกันหรอกนะ ก็มีดีบ้างเสียบ้าง จะให้ดีหมดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะฉะนั้นจะไม่ให้มันเสีย นะจะไม่ให้มันเสียทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้คือมันต้องมีดีบ้างไม่ดีบ้างเสียหมดก็ไม่ใช่ มันก็ต้องมีดีมีไม่ดีอยู่บ้างแหละนะ ส่วนที่มัน เป็นดินเราก็อย่าไปเอาสิเอาส่วนที่มันเป็นทองกันแล้วกัน นะ ถ้าเชื่อหลวงปู่นะ นะถ้าเคารพหลวงปู่เนี่ย จงเชื่อว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมีนะ อย่าเหมา ว่าไม่ดีทั้งหมดนะก็จริงกันนะ เออคุณก็ต้องมีปัญญาแล้วมีตาปัญญาแล้วคราวนี้ ต้องรู้จักใช้ปัญญาเลือกแล้วว่าเออพระดีเป็นยังไงพระไม่ดีเป็นยังไง แต่ก่อนคุณไม่เลือกเลยนะ ไม่รู้ว่าพระดีเป็นยังไงพระไม่ดีเป็นยังไงนั่นเป็นเป็นความไม่รู้ของคุณเอง จะไปทำยังไงได้นะ เพราะฉะนั้น ขนาดคุณเองเนี่ยนะ นะก็ยังมีข้อเสียข้อดีนะ นะ แม้แต่ตัวเราเองมันมีดีไม่มีมีไม่ดีเพราะนั้นจะไปหวังแต่ให้คนอื่นก็ดีไปหมด เออไปคิดงั้นได้ไงใช่ไหม พระรัตนตรัยเนี่ยนะหลวงปู่ อุปมาไว้ดีนะหลวงปู่บอกว่า พระรัตนตรัยเนี่ยเปรียบเหมือนกับไม้สามลำค้ำยันไว้จริงไหม ถ้าไม้สามยันเนี่ยมันยังจะค้ำกันอยู่จริงไหม ค้ำพระธรรมไว้พระไตรไว้ ถ้าออกสักอันหนึ่งเนี่ยไม้มันจะค้ำอยู่ไหม ไม่อยู่จริงไหม ไม้จะค้ำอยู่ได้ต้องต้องอาศัยสามลำใช่ไหมเออเออจริงเนาะ เออ เออ อุปมาไว้ดีสมมติจะไม่เอาอันใดอันหนึ่งหรือเอาอันใดหนึ่งทิ้งไปซะ มันทิ้งไม่ได้ มันต้องอยู่ด้วยกันมันต้องอาศัยไม้สามลำเนี่ยจึงจะค้ำพระรัตนตรัยเอาไว้ นะเอาอันใดออกอันใดอันหนึ่งออกซะไม้มันก็ล้ม จำไว้ นะ พระก็เหมือนกับนักเรียนเนี่ย นะผู้เป็นอริยบุคคลหรือผู้ที่สอบผ่าน นะสอบผ่านเป็นอริยะเนี่ย นะ นะ มีไม่เท่าไหร่หรอกก็ต้องเลือกดู ผู้ประพฤติไม่เหมาะสม ก็คือผู้ที่สอบตกกันแหละ นะคือผู้ที่สอบตก เพราะนั้นให้สงสารคนสอบตกอย่าไปเกลียดคนสอบตก เพราะไม่มีใครอยากสอบตกเข้าใจนะเข้าใจไหม เออ เออเปรียบเทียบดีไหมนะเออเลยเห็นใจกันเนาะ เราก็มาคิดคิดดูมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เพราะว่าการบวชสมัยนี้ไม่ได้มีการกลั่นกรองเลย นะไม่มีการกลั่นกรองไม่มีการคัดเลือกเข้ามาบวชไปเป็นอุปัชฌาย์เป็ดอุปัชฌาย์ไก่บวชทิ้งบวชขว้าง นะบางทีเอออะไรไม่ดีก็เอาเข้าวัด เอามาฝากไว้มาบวชไว้ในวัดเนี่ยมันก็เละสินะ แล้วอย่างเดี๋ยวดูเปรียบเทียบขอไปเปรียบเทียบกับดูสมณะอโศกดู โอ้โหกว่าจะบวชมาเป็นสมณะได้แต่ละองค์ นะหืดขึ้นคอเลยนะขนาดนั้นบางทียังไม่รอดเลยนะ คัดเลือกมาแล้วนะบวชเป็นสมณะ ในที่สุดบางบางองค์อยู่ไม่ไหวยังสึกไปอีกแล้วก็ไม่ต้องไม่ไม่น้อยเลยใช่ไหมไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายเลย คือว่าโอ้โหเส้นทางนี้ไม่ใช่ง่าย นะ อะไรต่างๆเหล่านี้ จะเห็นได้ว่านะ ธรรมะเนี่ยบางทีเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังอย่าเพิ่งไปลงโทษอะไรกัน มากมายก็คิดว่าเออยังไงก็ต้องมีไว้ ที่ดีก็มีคุณต้องใช้ปัญญาแล้วตอนนี้คุณต้องใช้ตาปัญญาแล้วว่าคุณจะเลือกยังไง พระดียังไงพระไม่ดียังไง นะ ไม่งั้นตีเหมาไปหมดโอ้โหพระอุตส่าห์ทำดีพระดีๆอุตส่าห์ปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตายถูกตีทิ้งหมดเลย มันก็น่าเสียดายใช่ไหมพระศาสนาเนี่ยยังจะต้องคง มีอยู่อะไรอยู่ นะตราบใดที่ยังมีพุทธศาสนาอยู่ อันมันมันถึงเห็นใจเพราะท่านโอ้โห ถ้าได้มารับที่จะ ค้ำจุนศาสนาให้อยู่ถึงถึงห้าพันปีเนี่ย ไม่ง่ายนักนะ ไม่ง่ายเพราะนั้นอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอาตมาคิดว่าเราทำดีอย่างเดียวแล้วกันไม่ต้องไปคิดอื่นนะใครก็จะทำชั่วทำเลวทำให้เสื่อมเสียอะไรยังไงเรา นะก็ไม่ไปว่าไม่ไปไปประณามอะไรเขามาก นะว่าไปทำความเป็นจริงนะ ทีนี้เวลาที่ยังเหลืออยู่ประมาณสิบกว่านาทียี่สิบกว่านาทีอาตมาก็เลยคิดว่าเออเอามาเป็นนี้เป็นมาเป็นของแถมแล้วกันนะ ที่อาตมาเตรียมไว้จะเทศกับญาติโยมเพราะเขาอยากจะรู้ว่าอะไรคือ นะ หัวใจของการปฏิบัติธรรมนะ อาตมาก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่า นะคิดว่า อาตมาคือคืออาตมาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะนะ เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ นะ เป็นเรื่องเป็นราวไม่งั้นจะจำอะไรไม่ได้แล้วมันจะสับสนด้วย นะ มันจะสับสนด้วย นะ ก็เลยคิดว่าเอาลองมาเทศให้โยมฟังดู ถ้าจะปฏิบัติธรรมเนี่ยคนจะถามเลย ถามอยู่เรื่อยเลยแล้วเราจะตอบเขายังไง ถ้าเขาถามว่า นะ ถ้าจะปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติที่ไหน เออปฏิบัติที่ไหน ต้องไปที่วัดไหม เออ ต้องไปอโศกไหม เออ จะตอบว่ายังไง ตอบว่าอย่างนี้ ปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ที่ไหนหรอกที่ตัวเราเองเนี่ย นะ คือต้องพยายามไม่เผลอใจไม่ห่างใจ อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมที่นั่นน่ะ ไม่ต้องไปมีสถานที่จำกัดสถานที่สถานที่เนี่ยมันเป็นเพียงที่เราได้ศึกษา นะอย่างอย่าง วัดก็ตามพุทธสถานอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของของครูบาอาจารย์ของพระของนักบวช นะเราติดขัดอะไรเราก็ไปศึกษาไปถามท่านอะไรท่านนะ อันนั้นก็มีความสำคัญส่วนนั้นแต่ถ้าถามว่าเราปฏิบัติปฏิบัติธรรมในปฏิบัติได้ปฏิบัติที่ตัวคุณนั่นแหละคุณอยู่ที่ไหนทำอะไร นั่นแหละคุณก็ปฏิบัติที่ตัวคุณนั่นแหละ นะไม่ต้องไปเลือกที่ไหนหรอกนะไม่ใช่จะไปดัดจะจะปฏิบัติทีก็ต้องเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวไปแล้วดีไม่ดีไปเกิดสังคมในวัดนะไปพูดนินทาว่าร้ายไอ้โน่นไอ้นี่กันกลายเป็นเรื่องราวเละเทะ อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นนะ แล้วจะปฏิบัติธรรมยังไงอ่ะ เออรู้แล้วเราปฏิบัติที่ตัวเราอ่ะรู้แล้ว ไม่ได้ที่ไหนหรอกที่ตัวเราเองอ่ะแล้วปฏิบัติยังไงอ่ะ เออ เราจะตอบยังไง ปฏิบัติยังไง นะ ก็คือ ก็ต้องมาอ่านกิเลสให้ออกนะตอบเข้าไปอย่างเงี้ย ปฏิบัติไงก็มาอ่านกิเลสให้ออก เพราะคนเรามีกิเลสนะ นะกิเลสมันมีอะไรบ้างอ่ะกิเลสหยาบกลางละเอียด นะหยาบหยาบก็อบายมุขเรามีไหม ติดอะไรอยู่นะ นะขจัดกิเลสที่มันมีอยู่เนี่ยให้หมด นะ เนี่ยคือ วิธีการปฏิบัติ นะ คือการปฏิบัติธรรมก็จะต้องอ่านกิเลสเป็นแยกกิเลสเป็นฆ่ากิเลสเป็น นี่คือหลักของการปฏิบัติ นะถ้าถามว่าหลักปฏิบัติเบื้องต้นหลักธรรมะต้นๆเลยเนี่ยเข้ามาใหม่ๆเนี่ยศึกษาธรรมะใหม่ๆเนี่ย จะต้องศึกษาอะไร นะต้องศึกษาอะไรศึกษา ศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม ศีลสมาธิปัญญาทุกวันนี้ก็อธิบายกันวนอยู่นั่นแหละทำไมนึก คนไม่เบื่อกันก็แย่แล้วนะ อะไรก็ศีลห้าปานา ไม่ฆ่าสัตว์ย้ำอยู่อย่างเงี้ยนะ กลายเป็นศีลศีลที่เขาเรียกอะไรเฟือเฟือเฝอเฟืออะไรนะ มันชักเฟ้อละ จนไม่รู้จะมาปฏิบัติยังไง มันไม่ค่อยเห็นผลไงจากการได้ปฏิบัติศีล นะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่ก้าวหน้า มันไม่ไปอธิศีลมันก็อยู่ศีลอย่างเดิมเนี่ยก็รู้แล้วเราไม่ฆ่าสัตว์เขาก็ไม่ได้เป็นอาชีพ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรก็ปฏิบัติอยู่งั้นไม่เห็นเขาก้าวหน้าอะไรเลย นะ มันไม่ชัดไง ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าปฏิบัติคุณรักษาศีลก้าวหน้าเนี่ยคุณลอง ให้มันไปถึงอธิศีลดูสิแล้วคุณจะรู้เลยว่า มันก้าวหน้าทางอธิจิตอธิปัญญายังไง นะอย่างยกตัวอย่างเช่นศีลข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นอธิศีลเนี่ยคุณลองเลิกกินเนื้อสัตว์ให้ได้ คุณจะรู้สึกว่าโอ้โหร่างกายเราเปลี่ยนและจิตใจเราเปลี่ยน แต่ก่อนเห็นปูเห็นปลาว่ายในอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำลายไหลเห็นมันเป็นอาหารใช่ไหม นะพอเลิกกินเนื้อสัตว์ได้เห็นปลาอยู่กันอย่างเป็นสุขสนุกสนานของมันจิตใจเราก็เมตตามันก็เปลี่ยนไปละไม่อยากไปกินเขาเลือดเนื้อของเขาเขาก็รักชีวิตของเขา เราก็รักชีวิตของเราเราก็ไม่อยากไปทำเขาอะไรต่างจิตมันมีเมตตาขึ้นนะ มันมีอะไรขึ้นหลายๆอย่างนะ เนี่ยมันจะเห็นว่า อธิศีลเกิดขึ้นมันก็เลยจะเกิดอธิจิต นะแล้วจะเกิดอธิปัญญา นะศีลนี่ก็คือ ศีลนี่คือข้อห้าม นะห้ามไม่ให้ไปไปละเมิด สมาธิก็คือความตั้งใจที่จะไม่ไปละเมิด ไอ้ความไม่ดีความชั่วเหล่านั้น นะนี่คือสมาธิส่วนปัญญาคือรู้ว่าอะไรที่มันไม่ควรไปละเมิด นะ สอดคล้องกับแม่ศีลสมาธิปัญญา นะ อะไรเป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่แหละคือหลักธรรมะเบื้องต้น นะการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นควรจะเข้าใจยังไง นะทีนี้ถ้าถามว่าหัวใจของการปฏิบัติคืออะไร นะมันก็คล้ายๆกันแหละหัวใจของการปฏิบัติธรรมก็คือ ต้องอ่านใจตัวเองออก คนจะอ่านใจตัวเองได้อ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเนี่ยนะ คุณต้องมีพื้นฐานพอสมควรเลยนะ นะ ต้องเป็นอริยบุคคลเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลแล้วคุณถึงจะอ่านใจตัวเองเป็น นะถ้าระดับของปุถุชนเนี่ยอ่านไม่เป็นหรอกเขาจะไม่รู้เลยว่าจิตเขาเป็นยังไงใจเขาเป็นยังไงนะ เพราะฉะนั้นหัวใจของการปฏิบัติธรรมเนี่ยพ่อท่านให้คำคำจำกัดความไว้อย่างนี้คือต้องอ่านใจตัวเองให้ออก รู้ว่าขณะนี้ นะ เราเกิดกิเลสกาม นะเกิดพยาบาท นะเกิดถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉายังไงนิวรณ์ต่างๆนั่นเองนะ นะ แล้วก็จัดการไม่ให้มันเกิดด้วยวิธีการทางธรรมะหมวดต่างๆคุณก็หาธรรมะหมวดต่างๆเอามาใช้ นะไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ มหาประธานสี่ นะสังวรประธานปหานประธาน อนุรักขณาประธาน เอ้ยภาวนาประธานแล้วก็อนุรักขณาประธานใช่ไหม ก็เอามาใช้นะขั้นแรกก็เออสังวรประธานคอยระมัดระวังสังวรอยู่เรื่อยๆนะพอจับกิเลสได้ปุ๊บก็ประหารมัน ด้วยวิธีการทาง วิปัสสนาพิจารณาให้มัน วิจัยธรรมวิจัยแยกแยะอะไรต่างๆนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นจนกระทั่งกิเลสมันมันเบาบาง จางคลายหรือมันหมดไป ถ้ากิเลสมันหมดไปอย่างเงี้ยนะด้วยการพิจารณาอย่างเงี้ยนะ ต่อให้คุณเป็นอัลไซเมอร์นะ อายุมากจนกระทั่งความจำไม่เหลือไม่มีแล้วเนี่ย กิเลสมันก็จะไม่ผุดโผล่ออกมาอีกเลย นะ มันก็จะไม่มามีฤทธิ์มีเดชอะไรอีกแล้วเพราะมันหมดไปแล้วอ่ะใช่ไหม แต่กิเลสคุณยังกดข่มอยู่ยังมันนอนเนื่องอยู่ นะพอหมดอำนาจของการกดข่ม มันก็โผล่ออกมาอีกมันก็กำเริบออกมาได้อีกนะจึงว่าเออ จริงๆเนาะ ถ้าไม่หมดกิเลสแค่กดข่มเนี่ยอายุเก้าสิบร้อยปีมันก็ยังเกิดกิเลสได้ทั้งนั้น นะ การกดข่มอำนาจของการกดข่มนี่มันกดได้เป็นล้านล้านปีเลยนะ เหมือนกับเชื้อโรคบางชนิดเนี่ยมันมีสปอร์หุ้มมันอยู่